สวัสดีค่ะค่ะ สมคิดเนนกล้องเรียกพี่คิดกันได้นะคะค่ะ วันนี้พี่จะเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องคำว่าเก่งบวกเฮงนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยการทั่วๆไปเนี่ยคำว่าเก่งกับเฮงเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันหนึ่ง เก่งบวกเฮง สอง เก่งบวกไม่เฮงนะคะ สาม ไม่เฮงบวกเก่งนะคะ สี่ ไม่เก่งไม่เฮงนะคะ ที่ดีที่สุดในในความหมายตรงนี้คือเก่งบวกเฮงนะคะ และที่แย่สุดคือ ข้อสุดท้ายคือไม่เก่งไม่เฮงข้อนี้นะคะ เมื่อคนเจอปัญหาตรงนี้เนี่ยจะอยู่อย่างลำบากมากเพราะว่า จะดำเนินชีวิตได้ลำบากเพราะจะทำอะไรก็ไม่สำเร็จจะคิดอะไรก็ไม่ได้ปรารถนาทำอะไรก็คิดทำไปเต็มที่ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาพวกนี้จะอยู่อย่างลำบากนิดนึงแล้วก็ประเภทอีกแย่นึงคือ ไม่เก่งแต่เฮงพวกนี้อยู่จะอยู่ได้เรื่อยๆสบายๆ ทำตามใจฉันคือพวกนี้จะไม่ลำบากนะคะ อีกข้อหนึ่งคือ เก่งบวกไม่เฮงนะคะ คนนี้ก็จะเหมือนกันทำอะไรก็ทำไปสุดแล้วปุ๊บถึงปุ๊บก็หล่นปุ๊บมาเรื่องทีหมายความว่าเขาเนี่ย ไม่มีความทำอะไรไม่สำเร็จนะคะแต่วิธีแก้เขาคือให้เราทุกคนเนี่ยที่อยู่ในเก่งแต่ไม่เฮงเนี่ยมาศึกษาจิต จิตสำนึกตัวเองนะคะแล้วเราจะรู้สึกว่าเราสามารถสร้างตรงนี้ได้ เมื่อสร้างได้เราสามารถที่จะทำให้เราทั้งเก่งทั้งเฮงได้ในข้อที่แบบดีสุดได้นะคะ และคนคงสงสัยนะคะว่าคำว่าเก่งกับเฮงเนี่ยมันแตกต่างยังไงบ้างคำว่าเก่งคือการทำอะไรแล้วแต่ที่ประสบความสำเร็จทำอะไรก็สำเร็จจะคิดทำอะไร ก็ดูดีจะทำอะไรก็สำเร็จร่ำรวยมหาศาลทำอะไรก็รู้สึกดีหมดเลย จะทำการค้าก็ขายดีจะทำธุรกิจอะไรก็ขายดีหมด นะคะนี่คือ เฮงแล้วก็ครอบครัวมีความสุขทำอะไรรู้สึกว่ามันแลดูเหมือนก็ง่ายๆแบบมันพลิกฝ่ามือนะคะง่ายมากส่วนเฮงเนี่ยคือการ ถ้าพุทธศาสนานะคะเขาจะถือเป็นการทำทานของชาติปางก่อนที่เรา สะสมแล้วดึงเอามาใช้ในชาตินี้นะคะนี่คือเรียกเฮงนะคะ เพื่อรู้จักคำหมายคำว่าเฮงกับเก่งแล้วใช่ไหมคะค่ะข้อมูลดีๆอย่างนี้นะคะวันหลัง โอกาสหน้าเดี๋ยวพี่จะมา พูดเล่าให้ฟังใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย